สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้พาเลาะสองเบิงก็จะพามานะครับ วิธีนะครับสมุนไพรที่เรียกเป็นกลุ่มที่ใช้ในนะครับ ตำราฉบับนี้นะครับ ก็ ชื่อพิกัดยานะครับ แล้วก็มีตัวยาที่ประกอบนะครับ เราจะเรียกกันนะครับ ก็ อย่างสมมติยาไม่ต้องสมมติอันนี้เรื่องจริงนะครับ ก็ พาเพื่อนๆมารู้จักเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรนะครับ เพื่อ เป็นยารักษาสมัยโบราณนะครับ ก็เป็นตำรา เล่มหนึ่งนะครับ ก็ ผมก็ได้เอาตำรามาครับ ก็เผื่อใครอยู่ทางอะไรนะ ยังอยู่ชนบทอะไรเงี้ยเผื่อมีตัวยานี่อาจจะเอาไปใช้นะครับ เอาไปต้มกินอะไรบดเป็นให้ละเอียดทานอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ สมุนไพรที่เรียกชื่อนะครับ ในตำราฉบับนี้นะครับกะเพราทั้งสองนี่คือหมายความว่านะครับ ตัวยาที่ประกอบกันนะครับ อันนี้คือชื่อพิกัดยานะครับ คือกะเพราทั้งสองนะครับ ตัวยาที่ประกอบกันก็คือกะเพราขาวกะเพราแดงนะครับ กลุ่มทั้งสองนะครับ คือกลุ่มบกกลุ่มน้ำนะครับ อันนี้คือตัวยาประกอบนะครับ ข่าทั้งสองนะครับ ข่าเล็กข่าปลาข่าใหญ่ข่าตาแดงนะครับ อันนี้คือกลุ่มข่าทั้งสองนะครับ เพราะว่าอนาคตว่า ต่อไปถ้าเป็นตัวยาเนี่ยเขาจะเรียกแบบนี้นะครับ เป็นบางอย่างนะครับ แล้วก็ข้าวเย็นทั้งสองก็คือข้าวเย็นเหนือ ข้าวเย็นใต้นะครับ แล้วก็จันทั้งสองคือจันขาวจันแดงนะครับ แล้วก็ เป้าทั้งสองนะครับ เป้าน้อยเป้าใหญ่ เป้าหลวงนะครับ นี่คือวิธีเรียกนะครับ ผักชีทั้งสองนะครับอันนี้คือวิธีเรียกก็ผักชีไทย ผักชีขผักผักชีลาวนะครับ แฝกทั้งสองนะครับ แฝกหอมหญ้าแฝกนะครับ วิธีเรียกนะครับ มะแว้งทั้งสองนะครับมะแว้งเครือมะแว้งต้นนะครับ อ่ามะกำทั้งสองนะครับมะกำเผือกมะกำ ธรรมดานะครับ ส้มกุ้งทั้งสองนะครับ ส้มกุ้งน้อย ส้มกุ้งใหญ่นะครับ แล้วก็รหัสคุณทั้งสองนะครับ รหัสคุณไทย รหัสคุณเทศนะครับ อ่า อ่าแสมทั้งสองนะครับแสมสารครับแสมทะเลนะครับ อบเชยทั้งสองก็คืออบเชยเทศ อบเชยไทยนะครับ อ่าอัญชันทั้งสองคืออัญชันดอกขาว อัญชันดอกม่วงนะครับ แล้วก็ ตีกริดนะครับ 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 ตีกริดหรือเปล่ากอหรือกอไก่นะครับ ตีกริดนะครับ ตีกลกนะครับ ตีกลกคือพริกไทยดีปลี ขิงแห้งเครื่องยาที่เผ็ดร้อนสามสิ่งนะครับ อันนี้คือตรีกกใช่ไหมครับกอไก่หรือกอไก่น่าจะเป็นตรีกกเนาะนะครับ ตีผลานะครับ สมอไทย สมอพิเภกมะขามป้อมนะครับ ผลไม้สามสิ่งนะครับ สมอทั้งสามนะครับ สมอไทย สมอพิเภก สมอเทศนะครับ เกสรทั้งห้านะครับ เกสรดอกไม้